ภาพถ่ายดาวเทียมได้แสดงให้เห็นการปะทุของภูเขาไฟเลโวโตบิ ลากิ-ลากิ ซึ่งอยู่บนเกาะฟลอเรส จังหวัดนูซาเต็งการาตะวันออกประเทศอินโดนีเซีย กลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมากและลอยไประยะไกลบ่งบอกถึงความรุนแรงของการปะทุในครั้งนี้ มีรายงานว่าภูเขาไฟเลโวโตบิ ลากิ-ลากิ เริ่มปะทุมาตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน เถ้าถ่านขึ้นไปในอากาศสูงถึง 10 กิโลเมตร ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 9 คน บ้านเรือนเสียหายมากกว่า 2,000 หลัง ผู้คนกว่า 13,000 คนต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว นอกจากนี้การปะทุของภูเขาไฟลูกนี้ก็ทำให้ต้องยกเลิกเที่ยวบินไปแล้ว 160 เที่ยวบินตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา จากการปิดให้บริการสนามบินในจังหวัดนูซาเต็งการาตะวันออก แต่ยังมีท่าอากาศยานบนเกาะบาหลีที่ยังเปิดให้บริการตามปกติ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงจาการ์ตาได้รับแจ้งว่ามีคนไทย 1 คนติดค้างอยู่ที่สนามบินโคโมโด โดยเร่งช่วยประสานงานกับบริษัทผู้ให้บริการเรือเฟอร์รี่ เพื่อนำคนไทยออกจากพื้นที่ไปยังเกาะบาหลีต่อไปค่ะ